ฟันธงถูกใจ แอดไลน์ @สิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ @SINGSANAM สตาร์ลูกหนังที่ลิเวอร์พูลล่าตัวคว้าร่วมทีม หงส์แดงลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงหลังเสียนักเตะไปหลายราย โดยเฉพาะในแดนกลางทั้งจอร์แดน เฮนเดอร์สัน ฟาบินโย เจมส์ มิลเนอร์ และโรเบโต ฟีร์มิโน หงส์แดงก็จำเป็นต้องหานักเตะใหม่มาอุดรูรั่ว และเท่าที่ผ่านมาลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกับ 5 สตาร์ที่เชื่อว่าไม่มีใครก็ใครต้องมีโอกาสย้ายสู่แอนฟิลด์ในซัมเมอร์นี้ 1. โรเมโอ ลาเวีย ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมวัย 19 ปี เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งที่เจอเก้น คล็อปส์ต้องการดึงมาร่วมทีมเซาท์แฮมป์ตันน้องใหม่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพต้องการเงินค่าตัวลาเวีย 50 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอไม่ถึงทำให้โดนปัดทิ้ง 2 รอบ แน่นอนว่าจะมีนักเตะที่ย้ายออกไป และเราหวังว่าจะมีคนที่ย้ายมาแทนที่ซึ่งเหมาะกับทีมของเรา รัสเซล มาติน นายใหญ่เดอะเซนต์เอ่ยก่อนเปิดซีซั่นใหม่เซาท์แฮมป์ตันสตาร์ทซีซั่นใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการบุกไปพิชิตเชฟเวนเดย์2-1 โดยที่ลาเวียมีชื่อนั่งเป็นตัวสำรอง แต่ไม่ถูกส่งลงสนาม ซึ่งชัดเจนว่านักบุญยินดีเปิดทางให้เขาย้ายในซัมเมอร์ หากได้ราคาตามที่ตั้งไว้ ตอนนี้แมนยูไนเต็ดเป็นอีกทีมที่สนใจลาเวียเช่นเดียวกัน 2. อันเดร ทิเนเด ดาคอสตาเนโต มิดฟิลด์แซมบ้าวัย 22 ปี ของทีมฟูมิเนนเซ่ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลในกรณีที่พวกเขาคว้าลาเวียมาจากเซาท์แฮมป์ตันไม่สำเร็จ และที่สำคัญอันเดรติดทีมชาติชุดใหญ่นัดแรกไปแล้วเมื่อต้นปี หงส์แดงอาจควักกระเป๋า 21 ล้านปอนด์เซ็นสัญญากับเขาถึงขนาดนี้อันเดรลงเล่นให้กับต้นสังกัดในลีกบ้านเกิด ผ่านครึ่งทางของซีซั่นนี้ไปแล้ว โดยโบตาโฟโกรั้งตำแหน่งจ่าฝูงนำหน้าฟูมิเนเซ่ทีมอันดับ 3 อยู่ 13 แต้ม 3. เฟเดริโก เคียซา เคียซาสร้างชื่อพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ยูโร 2020 ได้อย่างยอดเยี่ยม อาชีพการค้าแข้งของเคียซาก็ถดถอยหลังประสบกับปัญหาบาดเจ็บต่อเนื่อง แถมยูเวนตุสต้นสังกัดก็มีปัญหาอื้อฉาวหนักด้วยเหตุที่ทีมม้าลายโดนยูฟ่าขับออกจากการลงเล่นถ้วยยุโรปในซีซั่นหน้า ทีมจากตูรินจึงถูกลือว่าพร้อมปล่อยเคียซาหากได้ค่าตัวอย่างเหมาะสม กระทั่งลิเวอร์พูลถูกโยงกับมิดฟิลด์มักกะโรนี 4. เคียแนน ดิวเบอรี่ฮอลล์หลังตกจากพรีเมียร์ลีกเลสเตอร์เสียกำลังสำคัญไปแล้วหลายราย ทั้งเจมส์ แมดดิสัน ยูริเตเลมัน และฮาวิบาน ดังนั้นพวกเขาจึงหวังเก็บนักเตะในข่ายโฮมโกลนอย่างดิวเบอรี่ฮอลล์เอาไว้ จากการลงเล่นเกมปรีซีซั่นมิดฟิลด์วัย 24 ปี อยู่ในสนามครบ 90 นาที นัดแพ้ทีมของเจอเก้นคล็อป 4-0 ที่สิงคโปร์ แต่เขาระเบิดทีเด็ดกดคนเดียว 2 เมตร พาทีมเปิดบ้านแซงชนะโคเวนที่ 2-1 ในนัดเปิดซีซั่นแชมเปี้ยนชิพแมวมองของลิเวอร์พูลจับตาดูดิวเบอรี่ฮอลล์อย่างใกล้ชิดในซีซั่นที่ผ่านมา และสโมสรสนใจเขามากขึ้นทุกที 5. เคโตะ นากามูระ ฟุสแมคาโต เป็นที่ระบุว่าหงแดงพยายามล่าตัวปีกทีมชาติญี่ปุ่นของทีม LASK ในลีกออสเตรีย ฟุสแมคาโต เป็นที่ระบุว่าหงแดงพยายามล่าตัวปีกทีมชาติญี่ปุ่นของทีม LASK ในลีกออสเตรียเช่นกัน และยื่นข้อเสนอ 6 ล้านปอนด์แต่โดนปฏิเสธเมื่อเดือนกรกฎาคมสำหรับซีซั่นที่ผ่านมานากามูระยิงประตูได้ 17 ลูกในทุกรายการ และถูกลือว่าอาจได้ย้ายไปเล่นให้ทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปเพราะแม้จะลงบู๊เกมปรีซีซั่น 2 นัด และซัดได้ถึง 1 ประตู แต่เขาไม่อยู่ในทีมเมื่อสุดสัปดาห์นัดบุกไปพ่ายสตวมกราซ2-0 ในเกมลีก ฟันธงถูกใจ แอดไลน์แอดสิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ @SINGSANAM.